สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ a g i Channel นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาอธิบายว่าเมืองทะเลทรายนั้นมีวิธีไปอย่างไรครับผม ก่อนอื่นเลยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่วิธีไปทะเลทรายนะฮะ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นก่อนที่เราจะไปที่ทะเลทรายนะครับ ก็คือเราจำเป็นต้องลงเหมืองไปถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ก็คือชั้นสุดท้ายนั่นเอง เพราะว่าที่ชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ น่ะจะมีกุญแจที่ไว้เปิดประตูสู่ dungeon เมืองทะเลทรายนะครับ นี่ครับหน้าตากุญแจก็จะเป็นหัวกะโหลกนะฮะ ชื่อกุญแจ Skull Key นะฮะ ซึ่งกุญแจน่ะจะไปอยู่ที่หน้าต่าง skill ครับผม มาเริ่มขั้นตอนการทำ quest ไปเมืองทะเลทรายกันดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะฮะ มาทำ quest แรกของ Community Center ที่ทำง่ายที่สุดนะฮะ ก็คือ bundle กล่องสีเขียวนะฮะ ใช้ของที่หาเก็บได้ตามพื้นในช่วงสปริงได้ล้วนๆเลยนะฮะ ซึ่งเราผ่าน bundle แรกของห้อง craft room ปุ๊บ มันจะปลดล็อกห้องใหม่เพิ่มขึ้นมา สอง ห้องนะฮะ ต่อมานะฮะ ไปห้องข้างบนเลยห้อง pantry นะฮะทำ quest กล่องสีเขียวนะฮะ ง่ายมากฮะ quest นี้หาได้จากการปลูกผักในช่วงสปริงเหมือนกันนะฮะ พยายามทำ quest พวกนี้ให้ทันนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเลยเดือนหน้าไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ฤดูสปริงนะฮะ ก็จะไม่สามารถหาผักปลูกได้ก็ต้องรอถึงปีหน้าเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เมื่อส่ง bundle เรียบร้อยจะได้ห้องใหม่เพิ่มมาหนึ่งห้องนะฮะ ก็คือห้อง boiler เป็นอีกหนึ่งห้องที่ง่ายนะฮะ เพราะว่าสามารถทำได้ทุกฤดูกาลนะฮะ เพราะว่ามันคือการลงเหมืองอะของทุกอย่างอยู่ในเหมืองหมดเลยนะฮะ ใครชอบลงเหมืองนี่จะง่ายมากๆเลยนะฮะ เราต้องทำให้ผ่านอย่างน้อยสอง bundle นะฮะ และจะสามารถเปิดห้องสำคัญห้องหนึ่งได้ที่จะทำให้เราสามารถไปเมืองทะเลทรายได้ สรุปก็คือต้องผ่านทั้งหมดสี่ bundle นะฮะ ถึงจะเปิดห้องที่เป็นห้องตู้เซฟแบบนี้ได้นะฮะ โอเค ห้องนี้แหละฮะที่เราจะต้องทำให้ครบทุก bundle นะฮะ โดยการบริจาคเงิน สองพันห้าร้อย ตามด้วย สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ตามด้วย ห้าพัน นะฮะ แล้วก็อีก หมื่น นะฮะ รวมเป็นทั้งสิ้นก็ สี่ห้าหมื่น นะฮะ โอเค ทีนี้แหละฮะ เราจะสามารถไปเมืองทะเลทรายได้แล้วนะฮะ แต่ต้องไปนอนก่อนนะฮะ รอให้วันพรุ่งนี้ก่อน แล้วก็จะมีเจ้าตัวจูนิมัสมาซ่อมรถให้นะฮะ โอเค วิธีการไปเมืองทะเลทรายนะฮะ ให้กดที่ตู้นะฮะ จ่าย ห้าร้อย แล้วป้าแพมนะฮะ ก็จะพาเราไปที่เมืองทะเลทราย ซึ่งป้าเกียร์เขาจะมาถึงที่หน้ารถบัสนะฮะ ตอน สิบโมงสิบนะฮะ ส่วนขากลับก็กลับกี่โมงก็ได้นะฮะ ไม่มีปัญหา โอเค เมื่อเรามาถึงแล้วนะฮะ ให้เราเข้าไปที่ถ้ำด้านซ้ายบนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเหมืองนะ ก็ต้องมีกุญแจ Skull Key ที่เราไปเก็บมาที่ชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ถึงจะเข้าไปข้างในได้นะฮะ เมื่อเข้าได้แล้วก็ขอให้ enjoy กับการหาแร่นะฮะ ก็ที่นี่โหดน่าดูนะฮะ ก็ระวังระวังกันหน่อยนะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจวิธีการไปเมืองทะเลทรายมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ใครสงสัยอะไรถามใต้คลิปได้เลยนะฮะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม